สวัสดีครับวันนี้นะครับ พี่เขานั้นนะครับ มาอาศัยยืมเงินผม ก็ แต่ก่อนนี้แกก็มาอยู่แถวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แกไปโดนไล่นะครับ ไปโดนเขาโกงค่าแรงด้วยทำงานอยู่ชุมแพไหมนะพี่
ใช่
ไปยังไงมาไงครับพี่ไอไปโกงเขาถือเขาโกงยังไงครับ ไอพูดให้ฟังหน่อยไอพี่ไปทำงานชุมแพ
ชุมแพนะบ้านเท่าแก่พี่พศนั่นแหละ
อ๋อ
เขามาจ่ายตังค์ให้พี่
อ่า
พี่ก็ไม่มีตังค์สักบาทเลย พี่ก็เลยปั่นจักรยานมาตั้งแต่ชุมแพ
อ่า โอ้ยแล้วจักรยานก็หาย
จักรยานก็หายอีกมาหายที่กันทละนี่แหละ ข้าวของอยู่ในนั้นหมดเลย
ก็พี่ก็
เสื้อผงเสื้อผ้าอะไร
อ่า โอ้ แสดงว่าพี่นี่ไป ทำงานนี่ใช่ได้กินแต่ข้าวเฉยๆนี่ไปเลี้ยงควายให้เขาใช่ไหม
ได้กินแต่ข้าว ครับ
อ๋อ
เลี้ยงควายด้วยขับรถไถด้วย
อืมแล้วพี่เขานะครับก็จะมายืมเงินผม20 บาทแต่ว่าผมคิดว่าแต่ก่อนนี่พี่เขาเนี่ย ไปมามาก็ไม่รู้ว่าแกมาจากไหนนะแต่ว่าแกก็เคยได้แฟนได้อะไรเลยก็ตกทุกข์ได้ยากมาแล้วเลิกกันกับแฟนนานแล้วนะครับ แกก็มาอาศัยขอนอนกับไอ้ บ้านพี่มอสทุกคืนนี้นะครับ ก็เขาก็ข้าวให้กิน ผมก็อยากจะช่วย